ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามาหายามบ่วงครับ โมจะถือว่าถือ เป็นยังไง ลุ้นนำกันครับผม ไป ครับผมมาวันนี้ สองหลังแรก เป็นยังไง สองหลังแรกเงียบ เงียบเลยครับ นั่งนี่ เงียบพี่น้องเอ้ย บ่ถือ อ่า อืม สิมีสักแต้มบ่เนาะ ตอนเช้า ยามตอนเที่ยงบ่วงกะขาด เหีย ยามตอนแลงบ่ถึกอิหยังเลย ครับ ถ่ายรูปหลังต่อไปดีกว่า บรรยากาศยามเช้าครับ ยังบ่ทันหนูถึงหนูตัวเลยครับ โอ้ ไปครับ ลุ้นกัน ที่ได้ ที่ได้บ่ได้ดอกมือนี่ <laughs> ได้บ่ได้พี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรก เอ้ย ว่าสิบ่ได้จักแต้ม นะครับ แต้มแรกครับ เอาล่ะมา เอ๊ะหลักบ่ เสียวมือเว้ย เรียบร้อยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ใส่ถุง นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้ย อย่ามาเคืองแมป <laughs> ไปครับมาดูทางต่อไปครับผมได้มาแต่แต้มแรกนะครับผมก็อยากฟังทางนี่ไปแล้วครับ เดินทางพี่ครับไปนี่ข้างไหน เออพี่น้องเอ้ย ดวงอาทิตย์ยามเช้าที่แสนสดใส โอ้ย ยอดครับ ให้น้ำหน้า ไปครับไปลุ้นน้ำกันต่อไปนี่หอดแล้ว ลุย ครับผม แท่แรกยามไม่มีโตเลยครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็ขวกมาขึ้นจักใส่ไปใส่วันนี้ ยังเยอะเก่าพี่น้อง ตัวเดียวละ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เนาะมันคอมันขวยมัน หลังนี่ บ่ได้ยามลายมือ บ่เห็นเลยเด้นี่พี่น้อง เรื่องไม้ <laughs> ไม้พี่ <laughs> บ่ได้แหบ เอ้าพี่น้องถือตัวนี้ ถือแล้วครับนี่ นี่ กูจูอยู่นี่ เอาวางก่อนวางก่อน นั่นนั่น นั่นนั่น นั่น <laughs> เฮ้ ตัวอะไรเอ่ยตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวปลดหนูครับปลดหนูก่อน นี่ โอ้บักฮัมอีกแล้ว โอ้นี่หนูย่างแล้วสวัสดีครับ สองตัวนี่หนูย่างแล้ว นี่ หนูย่างแล้วครับหนูย่างแล้วโอ้เลือดออกหู หนูย่างครับแต้มที่สองมาแล้ว เป็นตัวแม่ผมอยากเลี้ยงไว้ครับ เรื่องนี้เป็นตัวผู้ ว่าหนูขาต่ำมันแพร่หลายครับผม ก็เลยเลี้ยงไว้ เพื่อได้กิน ใส่บ่วงตั้งหลายหลังครับได้แค่นี้ไป ไปครับ ดูหลังต่อไปไปครับไปนี่มาโหลดฟังนี่ครับเหลือแถวท้ายแล้ว นี่เลย เดิม ยังคือเก่า ยังคือเก่า ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ไม่ผ่านไม่อะไรเลยหรือ เออ หาหม้องใส่ใหม่ล่ะครับมื้อหน้า เขาก็บ่มีห่วง ตายแรงเบิด สิเบิดแล้วครับ ไป ย่างเบิ่งไปนำกันนี่ล่ะ ได้บ่ได้ก็ได้ หลังนี้บ่ต้องสืบแล้วครับหลังนี้มันขาดไปแล้ว จักหนูอิหยัง สองตัว ยังดีครับ ยังได้อยู่ อ่ะครับ นั่นพี่น้องหลังสุดท้ายถือตัว พู้น นอนอยู่พู้น อืม ยามคืนบ่ถืก ยามเช้า ตายแล้วครับ ถืกจนตายเลย ตายเลยพี่น้อง มดขึ้นเต็มเลย มดแดงซ้ำนะ เออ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 นั่น เอามดแดงมันก็กัดโลด ครับพี่น้อง นี่ ตัวงามเลย แต่แข็งแล้ว ขึ้นไม่ยามกับบ่ถือ ได้เปลี่ยนแผนเป็นยำแมงกีซ่อนครับ แมงกีซ่อนนี่อีกคลิปหนึ่งนะครับอันนั้น ยำในเค้กกับข้าวกินครับ พี่น้องสามแต้ม มันมันครับ บวงลายนี่แต่ซ้ำมีกะ ก็ดีก็บ่ได้แล้วครับ คือการสิถือหนูใหญ่นะครับเรียกบวงที่ว่ามันถือหนูแล้วนี่ ใส่ซ้ำไปครับ ปกติผมสิว่าใส่นะครับนี่สิตัดลวดออกเลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นหนูขาต่ำครับ อันบ่วงที่มันขาดน่าจะเป็นปีที่แล้วครับเบิ่งมา เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวถุงใส่บ่วงผม ครับ ไป ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม ได้สามตัว โอ้ย ได้สามตัวดีกว่าบ่ได้ครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ คนที่รับชมเด้อ ฝากเป็นกำลังใจผมเนี่ย กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเป็นอิหยังกะ ถ้าลุ้นเบิ่งนำเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ